สวัสดีค่ะ ก็พอดีวันนี้อยากจะกินมาม่าเกาหลีค่ะ ตัวเนี้ย ไอตัวเผ็ดบอกว่าเผ็ดของเขานะคะ แต่กินไปแล้วอ่ะ มันก็ไม่เผ็ดเนาะ ก็เลยจะมาทำน้ำซอสมันซะ ให้มันเผ็ดสะใจเรา เนี่ย นี่เป็นน้ำซอสมะเขือเทศนะ ใส่ไป พริกป่นค่ะ นี่จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมเจียว ไม่ใช่หอมเจียวของที่นี่ค่ะ ดูว่ามันจะออกมาเป็นรสชาติแบบไหน ก็งาค่ะ ใส่ไป ดูว่ามันจะอร่อยไปไหม หรือว่ากินได้หรือไม่ได้ ที่ลืมไม่ได้นะคะ มันก็ต้องใส่น้ำมันโอลิฟออยล์ไปหน่อยนึงเพื่อสุขภาพหรือเปล่า <laughs> นี่อันนี้จะเป็นของเขาอะค่ะ ที่มันให้มากับซองเนาะ น้ำซอสหรือน้ำ ซอสของเขา ปนกันไปเลย อะลืมเอา มันมีไอ้นี่ด้วยนะเนี่ย อะไรอะ อุ๊ยสีสวยเลย พอผสมกันแล้ว สาหร่ายเรามีสาหร่ายด้วยนี่หว่าแผ่น ใส่พริกไปหน่อย อุ้ยเดี๋ยวชิมก่อน กลัวเผ็ด เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินค่ะ ก็ได้อยู่นะ ใส่ไปหน่อย ชิมหน่อยสิคะ เส้นใส่เลยนะ <laughs> นี่ต้องแบบนี้ นี่ จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อไปเลย <laughs> คิดว่าได้แล้วนะ หมดไปดีกว่า โอเคไปกินกันค่ะ มาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะแต่ว่าเป็นน้ำซอส สูตรเผ็ดของไทยๆนะคะ เขาบอกเกาหลีเผ็ดไม่พอค่ะ กินเลยนะ ดูฟังเสียงสิคะหนุบหนับหนุบหนับ ชอบเส้นของมันนะคะเส้นมันอร่อยจริงๆอะนิ่มมากอะ เผ็ดแบบไทยๆของแท้เลย บาย ฮ่า ใช่ เริ่มออกคูแล้ว พาย ฮะ หาย นี่สิเผ็ดสะใจเลย มันต้องแบบนี้นะคะ นี่ เผ็ด ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ